สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันศุกร์ที่ 28 สิงหาคม 2563 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,323.31 จุดนะครับ ก็ลดลงไป 3.50 จุดนะครับ หรือว่าติดลบไป 0.26% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 55,000 ล้านบาทด้วยกัน โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ช่วงเช้าเนี่ยต้องบอกว่าปรับขึ้นไปได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ เพราะว่า ได้แรงหนุนนะครับมาจากเรื่องของตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ ที่ หลังจากที่ทางด้านของประธานเฟดเองนะก็ออกมาส่งสัญญาณนะครับว่า จะยังใช้ดอกเบี้ยระดับต่ำต่อเนื่องไปนะครับ แล้วก็ยังได้แรงหนุนเรื่องของความคืบหน้าของวัคซีนเข้ามาด้วยนะครับ ก็ทำให้ตลาดหุ้นบ้านเราก็ได้ปัจจัยหนุนจากต่างประเทศเข้ามาเป็นหลักเลยนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะครับ พอดัชนีเนี่ยปรับขึ้นไปได้ ดีในตอนช่วงเช้านะครับ ตอนช่วงท้ายๆของ การซื้อขายในตอนช่วงเช้าเองเนี่ยก็มีแรงขายกันลงมาที่เรียกว่าเป็นการขายออกมาเนี่ยแล้วก็กดดันดัชนีจากที่ บวกอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ลงมาเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่เหลือช่วงบวกเลยทีเดียวนะครับก็แล้วก็พอมาเข้าสู่ ช่วงบ่ายนะครับ ตลาดเองก็ยังไม่ฟื้นตัวนะครับ ก็เป็นการ แกว่งตัวแคบๆนะครับในแดนลบนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็เลยปิดลบไป 3 จุดด้วยกันนะครับผมซึ่งก็มีแรงขายกันออกมานะครับใน หุ้นในกลุ่มพลังงาน แล้วก็กลุ่มค้าปลีกนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด -19 บ้านเราในวันนี้นะครับ ก็พบผู้ติดเชื้อใหม่เนี่ย6 รายด้วยกันนะครับ ก็เป็นผู้ที่เดินทาง กลับมาจากต่างประเทศนะครับ ส่วนในประเทศก็ยังไม่มี ทางด้านของผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยก็เป็นระยะเวลานานแล้วตั้งแต่ตอนช่วงของประมาณปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเลยครับ โดยในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธิก็เป็นทางด้านของกลุ่มธุรกิจการเงิน หลักๆก็ไหลเข้าในหุ้นแบม ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธิเป็นทางด้านของกลุ่มพลังงาน หลักๆก็ไหลออกจากหุ้นปตท.แล้วก็ EA ครับ โดยทางด้านของหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของมิ้นท์นั่นเองนะวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ 3.6% นะครับ รวมถึงทางด้านของเอราวัณด้วยนะครับ บวกขึ้นมา 3.03% นะครับ โดยทั้งสองหุ้นนี้นะฮะก็ได้ sentiment เชิงบวกนะครับ มาจากการที่ภาครัฐนั้นก็เตรียมที่จะ มีการเปิดให้กับทางด้านของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินั้นเข้ามา ในประเทศได้นะครับ ตอนช่วงของ เดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะฮะก็เป็นการส่งเสริมเรื่องของ ภาคการท่องเที่ยวกันมาด้วยนะครับ ก็เลยทำให้หุ้นโรงแรมนะฮะอย่างทั้งสองหุ้นนี้ก็ ปรับบวกเพิ่มกันขึ้นมาได้นะครับ ส่วนทางด้านของ หุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับวันนี้ก็มีอย่างทางด้านของ KBank นะครับขึ้นมา 1.46% SCB ขึ้นมา 1.37% TMB บวกขึ้นมา 2.15% TCAP บวกขึ้นมา 2.38% นะครับ ก็มีแรงหนุนนะครับมาจากที่ทางด้านของแบงก์ชาตินะครับหรือว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะก็มีการออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นะครับก็คือให้เป็นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับก็คือเอาหนี้ที่เป็นหนี้ส่วนบุคคลต่างๆนะครับหรือว่าหนี้บัตรเครดิตหรือว่าสินเชื่อต่างๆเนี่ยนะฮะก็เอามารวมกับทางด้านของ หนี้ที่เป็นที่อยู่อาศัยได้นั่นเองนะครับเป็นการปรับ โครงสร้างหนี้ตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะส่งผลบวกนะครับในแง่ของคุณภาพสินทรัพย์นะครับแล้วก็เรื่องของตัว NPL เองก็น่าจะ มีโอกาสลดน้อยกันลงไปในส่วนของหุ้นแบงก์นะครับแต่ว่าในทางกลับกันเองเนี่ยก็จะส่งผลกระทบนะฮะต่อเรื่องของ NIM นะครับ ซึ่งเป็นฝั่งทางขาฝั่ง ทางด้านของรายได้ของกลุ่มแบงก์ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งประเด็นตรงนี้นะฮะมันก็เลยมีผลนะครับทั้งบวกแล้วก็ลบ นะครับพอๆกันทั้งคู่นะฮะทางด้านของหุ้นแบงก์เองก็เลยวันนี้จะเห็นได้ว่ามีการปรับขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่ได้ปรับขึ้นทุกตัวนะฮะแล้วก็ เป็นการปรับขึ้นในส่วนของหุ้นที่เป็นธนาคารขนาดกลางนั่นเองนะครับหุ้นที่เป็นธนาคารขนาดใหญ่ก็ปรับขึ้นมาได้แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนทางด้านของอีกหุ้นหนึ่งนะครับที่ ปรับขึ้นได้แรงนะครับก็เป็นทางด้านของตัวเมเจอร์นะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ 4.19% ด้วยกัน ทางด้านของผู้บริหารเองก็มีการระบุนะครับเปิดเผยออกมาว่า น่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับแล้วก็ไตรมาสที่3เองเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่ามีทางด้านของหนังฟอร์มยักษ์นะครับเตรียมที่จะ จ่อเข้าโรงฉายนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของอิชินะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ 5.08% ด้วยกันทางด้านของผู้บริหารเองก็คาดการรายได้ในปีนี้นะครับว่าจะโตได้ 5% นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยจะมีการออกสินค้าใหม่นะครับในกลุ่มเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพผสมวิตามินนะครับซึ่งก็ ถือว่าเป็นเทรนด์ในตอน ยุคนี้นะครับที่ทางด้านของผู้บริโภคเองเนี่ยก็ต้องหา สิ่งนะครับที่จะเข้ามาช่วยเสริมสุขภาพนั่นเองนะครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ VGI นะครับวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 4.11% นะครับก็เป็นการถูกขายทำกำไรออกมานะครับหลังจาก ที่ถูกเก็งกำไรกันมา 2 วันติดต่อกันนะครับจากประเด็นของ Kerry นะที่จะ เข้า IPO ในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของธานีนะฮะวันนี้ก็ลงไปนะครับ 4.62% ด้วยกันนะก็ถูกขายทำกำไรออกมานะครับเพราะว่าราคาหุ้นก็ขึ้นมาแรงถึง 2 วันต่อเนื่องเช่นกันนะครับ ส่วน TVO นะฮะวันนี้ราคาหุ้นลงไป 4.42% นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยขึ้นเครื่องหมาย XD นะครับก็จ่ายปันผลที่ 90 สตางค์แต่ว่าวันนี้ราคาหุ้นลงไปบาท 25 สตางค์นะก็ถือว่าลงไปมากกว่า dilution effect ที่เกิดกันขึ้นมานะครับ ส่วนหุ้นน้ำมันแล้วก็โรงกลั่นนะครับวันนี้ก็ราคาก็ลงตามราคาน้ำมันที่ลดลงนะครับอย่างเช่นทางด้านของตัวปตท.นะวันนี้ก็ราคาหุ้นติดลบไป 1.34% ปตท.สผ.ติดลบไป 1.92% ไทยออยล์นะครับติดลบไป 1.16% SPRC ลงไป 1.44% แล้วก็เอสโซครับติดลบไป 1.47% แล้วก็หุ้นโรงไฟฟ้าก็ลงด้วยนะครับอย่างเช่นทางด้านของเช้าก็ติดลบไป 2.4% แล้วก็ BTS ติดลบไป 1.04% ครับ สรุปสัปดาห์นี้นะครับ SET Index ก็บวกขึ้นมาได้ 1.9% นะครับเท่ากับ 700 นะครับที่บวกขึ้นมา 1.9% เช่นกัน ส่วนกลุ่มที่ปรับขึ้นมากสุด 3 ลำดับแรกนะครับในสัปดาห์นี้ก็เป็นทางด้านของกลุ่ม สื่อแล้วก็บันเทิงนะครับสัปดาห์นี้ขึ้นมาถึง 10.5% กลุ่มธุรกิจการเงินนะครับสัปดาห์นี้ขึ้นมา 5.9% แล้วก็กลุ่มรับเหมาก่อสร้างสัปดาห์นี้ขึ้นมา 5.7% ครับ ส่วนกลุ่มที่สัปดาห์นี้ติดลบมากสุด 3 ลำดับแรกครับก็มีทางด้านของ กลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์นะครับก็ติดลบลงไป 10.4% กลุ่มเกษตรครับติดลบไป 3% นะครับแล้วก็กลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับติดลบไป 2.3% ครับ ส่วนหุ้นเซ็ตร้อยที่สัปดาห์นี้ปรับขึ้นมากสุด 3 ลำดับแรกนะครับก็มีทางด้านของธานีนะครับบวกขึ้นมา 23.5% PTI ขึ้นมา 22.8% แล้วก็มิ้นท์ขึ้นมา ส่วนหุ้นเซ็ตร้อยที่สัปดาห์นี้ติดลบมากที่สุดนะครับ3มี ทางด้านของ SLA นะครับติดลบไป 7.3% ศุภาลัยนะครับติดลบไป 5% และฮาน่าติดลบไป 4.7% ครับ ทางด้านตลาดหุ้นยุโรปนะครับเป็นกำลังการสัปดาห์มาก็ปรับเพิ่มขึ้นสูงขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่าขึ้นมานิดเดียวนะบวกขึ้นมาประมาณ 0.1% ส่วนฟิวเจอร์ขึ้นมา 0.5% นะครับ Gold spot นะครับ บวกเพิ่มขึ้นมา 1.4% ตอนนี้อยู่ที่ 1,955 เหรียญต่อ80 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็ลดลงไป 0.2% ตอนนี้อยู่ที่ 45 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทวันนี้ก็แข็งค่านะครับมาอยู่ที่ 31 บาท 15 สตางค์ต่อบาทนั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ